สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐจะมารีวิวรถคันนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นรถ Toyota ALTIS 1.6G ปี 2016 นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 445,000 บาทเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นโฉมหน้าใหม่ไม่ได้เช็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 5กไก่วแหวน7136 นะคะ กระจังด้านหน้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นโครเมียม 2 เส้นนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆแบบนี้เลยนะคะ จะมีในส่วนของไฟ daytime ตรงนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา2สีนะคะ งามๆสวยๆแบบนี้เลยนะ ยางนะคะ ได้เป็นยางปีไหนเดี๋ยวนัดดูให้นะ นี่นะ อยู่ตรงนี้นะคะ ยางนะคะ ได้เป็นยางปี 2020 นะคะ เห็นไหมเอ่ยนี่นะ ยางปี 2020 นะคะ ก็ยังใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งนะคะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ รอยซีลด้านในสภาพเดิมๆ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของตัวอัลติสเขาเลยนะคะ ที่ตรงมือจับประตูเนี่ยเขาจะตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้ของ Toyota ยังติดอยู่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ลูกค้าได้รถไปคือพร้อมใช้งานเลยนะคะ กระจกแท้เดิมๆเลยนะ ช่วงล่างของรถคันนี้ด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อตัวรถมาอย่างแน่นอนนะคะ สภาพเดิมทั้งคันนะคะ โครงสร้างเดิม จุดเม็ดอาร์ตกลมๆเรียงตัวสวยงามจากโรงงานเลยนะคะ รับประกันนะคะ รถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีมาอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะ ก็ดีไซน์มาใหม่โฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED แล้วด้วยนะคะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะ คันนี้เป็นรถของหน่วยงานราชการนะคะ ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานก็คือ เขาจะเข้าตรวจสอบเข้า maintenance ศูนย์ทุกรอบอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติจากทางศูนย์บริการได้เลยนะ สภาพเดิมๆทั้งคันสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกด้านหลังนี้เขาติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ โลโก้ด้านท้ายนี้เขาก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ภายในนะให้ดูที่เลขไมล์กันก่อนนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 16,746 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมจากโรงงานไม่มีเรื่องการกอไมล์กลับไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้ก็จะได้ในส่วนของปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะ เป็นกุญแจ keyless start มือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้า แอร์นะคะ ได้เป็นแอร์กลมๆแบบนี้นะคะ ปรับได้ 360 องศาเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยเลย สภาพของพวงมาลัยก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะ สภาพสวยๆ ใหม่ๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ จะเป็นเครื่องเล่นเสียง CD USB นะคะ วิทยุ FM ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะ มีที่วางแก้วให้ด้านข้าง 2 ช่องนะคะ ตรงที่พักแขนนี้ก็สามารถเปิดเก็บสัมภาระได้อีกด้วยนะคะ ตรงคอนโซลของรถคันนี้นะคะ เขาจะตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ มีช่องเก็บสัมภาระให้นะคะ นี่แล้วก็เก็บในส่วนของคู่มือของรถไว้ให้ลูกค้านะคะ นี่ อ่ะเดี๋ยวเอามาให้ดูนะ ป้ายภาษีสำเนาเล่มนะคะ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นคู่มือของโตโยต้าเขานะคะ มีคู่มืออยู่ให้ครบเลย เทคนิคการใช้รถอย่างถูกต้องนะคะนี่ นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือน คู่มือการใช้รถนะคะ ของตัวอัลติสนะก็ยังอยู่ครบนะคะ นี่ลูกค้าสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สวยๆงามๆเลยนะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในส่วนของเบาะคันนี้นะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะคะ งามๆกันเลยไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆเลยสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆกันเลยนะ นั่งสบายๆเลยนะคะ ด้านหลัง 3 ที่นั่งนะคะ มี safety belt ให้ 3 เส้นเลยนะคะ เสริมความปลอดภัยให้ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ 1 ช่องนะคะ มีช่องเสียบชาร์จไฟให้นะ ภายในนะคะเขาตกแต่งเป็นโทนสีเบจก็ทำให้รถดูสว่างดูหรูหรามากขึ้นนะคะทำให้รถดู body กว้าง body ใหญ่ขึ้นนะคะ สวยๆงามๆเลย ตรงแผงประตูเขาก็จะมีในส่วนของที่วางขวดน้ำแก้วน้ำให้นะคะ มาชมกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างๆกันเลยนะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะเอาในส่วนของเขาเรียกว่าถาดท้ายเนาะมาปิดให้นะคะเพราะว่าต้องมีถาดท้ายปิดให้อยู่แล้วเนาะแล้วก็มีในส่วนของล้ออะไหล่นะคะ ชุดแม่แรงมีอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวเอาถุงเครื่องมือมาใส่ให้นะ body ช่วงล่างสภาพเดิมๆเลย รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆเรียงตัวสวยงามนะคะ รับประกันเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะสภาพเดิมๆเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ body ด้านล่างด้านข้างนะคะ ก็จุดเม็ดอาร์ตกลมๆเรียงตัวสวยงาม body เดิมๆนะคะ ขอบยางไม่มีฉีกขาดนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน นี้นะคะจะได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ งามๆแบบนี้เลยนะ รับประกันนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องมาอย่างแน่นอน เครื่องยนต์เดิมๆ สภาพเดิมทั้งคันนะคะ สวยๆ งามๆแบบนี้เลยนะ ให้ลูกค้าชมกันเลยนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ คานหน้าเดิมๆนะคะ ไม่มีการตัดต่อตัวรถ มาอย่างแน่นอนนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะยังอยู่นะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตเรียงตัวกลมๆสวยงามนะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงโลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉนวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota ALTIS 1.6G ปี 2016 นะคะ ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ 445,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ 9,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลย หรือว่าจะโทรมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถเข้าใหม่ให้ลูกค้าได้ชมกันในทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ชอบคันไหนก็เลือกเอา แต่ถ้าชอบแบบเราก็โอนจองมาสิครับ